สวัสดีค่ะ ชื่อ นางแวรอเซ็ง อายุสี่สิบปี มาตรวจกล่องยา
อ่าโอเคเอา
พาราสิบครับพาราสิบเม็ด
โอเค
ผงถ่านสิบครับ
ผงถ่านสิบ
เกลือแร่สองซอง
อ่าก็แรกก่อนตรงนี้ใช่ไหม
นั่นนั่นผงถ่านครับเนี่ยคู่ๆกันเนี่ย คู่ๆกันเนี่ยอ่ะวางวาง เกลือแร่สอง ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค แผ่นชุบแอลกอฮอล์สิบ นะ น้ำเกลือครับ ไอโอดีนครับ ชุดทำแผลปลอดเชื้อ น้ำกรดอะคริลิกไอ้น้ำกรดอะไรวะ
น้ำยาล้างตา
เออน้ำยาล้างตา ผ้าก๊อซปิดแผล พลาสเตอร์ยาปิดแผล พลาสเตอร์ยาปิดแผล
ไม่ใช่
เทปใส ผ้าพันยึด
โอ้
ขี้ผึ้งแก้ปวดบวม ใบเจเอ
ใบเจเอ
ไม่ใช่ไงนะ